สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมนิวนนท์เมธคนเดิมนะครับกับรายการ Does it really work นั่นเองครับรายการทดลองเชิงสร้างสรรค์สนุกๆนะฮะที่จะพาคุณผู้ชมนะครับมาร่วมกันทำการทดลองกับพวกเราที่นี่เลยครับกับสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวของพวกเรานั่นเองนะครับแล้วเรื่องราวในวันนี้นะครับรับรองว่าถูกใจสาวกนักช้อปปิ้งแน่นอนนะครับคนชอบช้อปปิ้งเสื้อผ้าเนี่ยนะครับแหมแน่นอนนะฮะปัญหาที่เคยเจอแน่นอนคือปัญหาสีเสื้อตกนั่นเองคุณผู้ชมครับ พอเราซื้อเสื้อใหม่ๆมาเนี่ยนะครับเอาไปซักปุ๊บปรากฏวันต่อมาสีตกคุณผู้ชมครับสีตกคืออะไรสีเสื้อเนี่ยก็จะกระดำกระด่างนะฮะไม่สม่ำเสมอกันนะครับไอ้เสื้อตัวอื่นที่ซักด้วยกันเนี่ยก็พลอยซวยโดนสีเราไปด้วยนะครับจะทิ้งก็เสียดายจะใส่ก็อายเขานะครับแหมปัญหานี้เกิดขึ้นนะฮะเครียดนะครับโมโหตีอกชกหัวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนิวคนนี้นะฮะเลยมีวิธีนะครับดีๆในการแก้ปัญหาสีเสื้อตกมาฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองนะครับผมจะแก้ยังไงถ้าอยากดูกันแล้วเนี่ยไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับไปชมกันเลย คุณผู้ชมครับถึงเวลาของการทดลองกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับจะมาดูเรื่องราวของการทำอย่างไรนะครับให้ผ้าตัวใหม่เสื้อตัวใหม่ที่เราซื้อมาเนี่ยสีไม่ตกนั่นเองนะครับผมรับรองว่าง่ายๆแล้วก็ไม่ยากเช่นเคยแน่นอนนะครับโอเคครับวันนี้อุปกรณ์ของเรานะครับมีทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะครับเริ่มที่อย่างแรกก่อนเลยนะครับนั่นก็คือเสื้อเจ้าปัญหาของเรานั่นเองนะครับนี่ก็คือเสื้อนะครับที่ผมซื้อมานะครับ สีแดงแบบนี้นะครับตัวดีเลยนะฮะเวลาซักไปเนี่ยปุ๊บโอ้โหสีตกแน่นอนเลยนะครับราคาก็ไม่แพงเนี่ยนะครับมันแน่นอนอยู่แล้วสีมันตกแต่ทำไงได้นะครับวันนี้เดี๋ยวรู้กันนะครับโอเคครับอย่างต่อมาอย่างที่2นะครับในถ้วยนี้นะฮะ นี่ก็คือเกลือนะครับแต่ไม่ใช่เกลือธรรมดานะครับเพราะว่ามันคือเกลือทะเลนั่นเองคุณผู้ชมครับผมเกลือทะเลนะครับมีความแตกต่างจากเกลือธรรมดาเพราะว่าตอนซื้อมาเนี่ยจะเป็นก้อนค่อนข้างใหญ่นะครับนี่ผมเอามาโขลกนะครับเอามาตำให้มันละเอียดเป็นเนื้อละเอียดละเอียดแบบนี้แล้วนะครับเพื่อให้มันง่ายกับการละลายน้ำนั่นเองครับคุณผู้ชมครับโอเคอย่างที่2นะฮะคือเกลือทะเลนะครับและสุดท้ายนะฮะอย่างที่3นะครับนั่นก็คือน้ำเปล่า2กะละมังนั่นเองคุณผู้ชมครับวันนี้เอามา2กะละมังด้วยกันนะครับเพียงแค่นี้นะครับน้ำเปล่าและเกลือทะเลจะช่วยให้ผ้าเสื้อใหม่เนี่ยสีไม่ตกได้อย่างไร ถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับมาเริ่มพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับต้องทดสอบก่อนว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยมันสีตกจริงหรือเปล่านะครับด้วยการนำเอาไปแช่น้ำเอาไว้เองคุณผู้ชมครับผมง่ายนิดเดียวนะครับทำเหมือนซักผ้าครับแช่เอาไว้ขยี้นิดขยี้หน่อยถ้ามันตกเนี่ยสีมันจะออกมาเห็นเลยคุณผู้ชมครับจะได้รู้ว่าตัวนี้เนี่ยมันสีตกจริงๆครับว่าแล้วนะครับก็แช่กันเลยดีกว่านะครับแบบนี้ครับ นี่นะฮะเอาลงไปนะครับนี่แล้วก็เอาขึ้นมานะครับขยำขยี้นะครับเหมือนการซักผ้านะครับปกติเลยนะครับเพียงไม่นานเนี่ยถ้ามันสีตกเนี่ยสีมันจะออกมาให้เห็นกันแน่ๆคุณผู้ชมครับไม่ต้องกลัวเลย คุณผู้ชมครับเวลาผ่านไปไม่นานเลยนะครับเพียงแป๊บเดียวนะฮะไอ้เสื้อเจ้ากรรมของผมเนี่ยนะครับก็สีตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมดูสิโอ้โหตอนนี้น้ำเนี่ยโอ้โห น้ำนี่เป็นสีเดียวกับเสื้อเป๊ะๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับมันอันตรายมากกับผ้าตัวอื่นของเราในบ้านนะครับโอเคฮะตัวนี้สีตกแน่ๆแล้วนะครับถามว่าจะป้องกันยังไงจะแก้ไขยังไงวิธีของผมง่ายนิดเดียวคุณผู้ชมครับคือการนำเอาเจ้าเกลือทะเลนี่แหละที่ผมเตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับ1ถ้วยแบบนี้นะฮะใส่ลงไปนะครับผมในน้ำเปล่าสะอาดสะอาดก่อนนะครับจากนั้นนะฮะทำการคนนะครับผมให้เกลือเนี่ยมันละลายไปกับน้ำให้หมดครับคุณผู้ชมครับคนไปเลยนะครับแบบนี้ครับนี่ ค่อยๆคนไปนะฮะ บอกแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยจะละลายน้ำยากนิดหนึ่งต้องบดให้ละเอียดก่อนแบบสักครู่นี้นะครับจะละลายน้ำค่อนข้างง่ายมากเลยคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหมโอเคละลายหมดแล้วคุณผู้ชมเรียบร้อยด้วยเวลาไม่นานนะครับจากนั้นนะฮะนำผ้าเจ้ากรรมของเราขึ้นมาคุณผู้ชมครับโอ้ยตายตัวนี้ซึ่งซื้อมาสีตกซะแล้วนะครับ บิดผ้าก่อนนะครับให้สีมันออกไปให้หมดนะครับคุณผู้ชมดูดิดูน้ำดิโอ้โห น้ำนี่สีแดงเลยคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับนำผ้าตัวเดิมนี่แหละนะฮะเอาไปแช่เอาไว้ในน้ำที่ละลายเกลือทะเลเอาไว้นะครับแบบนี้คุณผู้ชม แช่ไปเลยนะครับ ปึ๊บแบบนี้ครับแช่เอาไว้นะครับ เสร็จแล้วยังไงต่อทิ้งเอาไว้3ชั่วโมงด้วยกันนะครับผมให้เกลือมันได้ทำงานของมันนะครับแล้วกลับมาดูกันว่ามันจะสีตกไหมมันจะแดงเหมือนอันนี้หรือเปล่านะครับถ้าอยากรู้กันแล้วทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากรออย่างเดียวอีก3ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันครับ กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับผมนี่3ชั่วโมงผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับไวอย่างกับโกหกเลยนะฮะจริงๆนั่งรอนานมากเมื่อยมากคุณผู้ชมครับโอเคถึงเวลานะครับมาดูผลกันแล้วว่านะครับผ้าที่เคยสีตกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเมื่อเอามาแช่ในน้ำที่มีเกลือทะเลละลายอยู่เนี่ย3ชั่วโมงผ่านไปมันจะยังตกอยู่หรือเปล่านะครับผลปรากฏว่าคุณผู้ชมนี่ น้ำยังใสกิ้งเหมือนเดิมเลยนะครับผ้าเนี่ยไม่มีสีตกลงไปเลยนะฮะซึ่งต่างจากกระมังแรกนะครับที่สีเนี่ยโอ้โหตกอย่างรวดเร็วนะครับในเวลาไม่นานนะฮะ 3-5 นาทีก็ตกแล้วนะครับแต่ว่าผ้าใหม่ของผมนี่ ใสจริงๆนะครับแปลว่าผ้านี้สีไม่ตกอีกต่อไปแล้วนะครับพร้อมเอาไปซักเอาไปสวมใส่ได้อย่างสบายใจแน่นอนเลยนะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าวิธีแก้อาการผ้าสีตกเนี่ยนะครับทำได้ไม่ยากเลยนะครับด้วยการนำเอาเกลือทะเลมาคุณผู้ชมไปซื้อเกลือทะเลมานะครับนำมาบดนะครับให้ป่นๆนะฮะให้ละเอียดละเอียดนะครับจากนั้นนำไปละลายในน้ำหนึ่งกระมังนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บเอาผ้าสีตกของเราเนี่ยใส่ลงไปนะครับแล้วก็แช่เอาไว้ทิ้งไว้ประมาณสัก3ชั่วโมงด้วยกันนะครับพอกลับมาอีกทีเนี่ยนะครับผมจะพบว่าผ้าผืนนั้นเนี่ยสีไม่ตกอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับหมดปัญหาผ้าสีตกอีกต่อไป สุดยอดคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเสื้อสีตกเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดมาจากอะไรครับมันเกิดมาจากการเคลื่อนตัวของสีนะครับจากที่ที่หนึ่งที่มีสีอยู่แล้วนะครับไปยังที่อีกที่หนึ่งนะครับที่จะมีสีอยู่แล้วหรือไม่มีก็ได้นะครับผมและทำไมกันครับเพียงแค่เราเนี่ยนำเกลือนะฮะมาละลายน้ำเอาไว้นะครับพอผ้าสีตกเนี่ยนะครับไปแช่ไว้3ชั่วโมงด้วยกันนะครับจากนั้นเอาไปซักใหม่นะครับปรากฏว่าสีไม่ตกแล้วนะครับอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับนั่นก็เพราะว่าในเกลือทะเลนะครับมันจะมีอีออนของแมกนีเซียมและก็แคลเซียมอยู่นะครับซึ่งมันช่วยในการลดความสามารถในการละลายนะครับผมของสีเนี่ยให้มันน้อยลงน้อยลงสีก็เลยไม่ละลายน้ำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจะเอาผ้าตัวนี้ไปซักอีกกี่น้ำสีก็ไม่ตกแล้วนั่นเองครับและอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผมที่สำคัญมากๆเลยนะครับนั่นก็คือขั้นตอนของการตากผ้านั่นเองคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมนะครับผมซื้อผ้าสีสดๆเนี่ยนะครับมาใหม่ๆเนี่ยนะครับแนะนำนะครับอย่าเอาไปตากในที่ที่แดดแรงๆแดดจัดๆแดดจ้าๆอย่างนี้นะครับระวังเลยนะครับเพราะว่านี่แหละฮะคือตัวการของการทำให้ผ้าของเราเนี่ยสีซีดสีจางสีจืดเร็วกว่าปกตินั่นเองนะครับเราควรตากผ้าที่ที่เป็นที่ร่มนะครับผมมีลมพัดผ่านได้ก็เพียงพอแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเวลาของนิวในวันนี้นะครับก็หมดลงอีกแล้วนะครับกลับมาเจอกับผมนิวนนท์เมฆรีได้ใหม่นะครับที่นี่เลยกับรายการ Does It Really Work นั่นเองนะครับหรือคุณยังสามารถรับชมสาระของรายการเราเนี่ยเพิ่มเติมได้อีกมากมายเลยนะครับที่ www.mthai.com/lifeschool นั่นเองนะครับส่วนครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันนะครับต้องรอชมพร้อมๆกันแล้วกันแต่วันนี้นิวขอตัวลาไปซักผ้าก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ